นี้หนูอยู่ที่จังหวัดอะไร
ปัตตานีค่ะ
ปัตตานีคุณหนูพิมพ์ปัตตานีลงไป ดูด้วยว่านะคะ ปัตตานีจังหวัดปัตตานีไทยนี่เป็นรัฐ อันนี้เอาเป็นเมืองนะคะ ถ้าเป็นรัฐมันจะจิ้มไป อันนี้ก็เป็นเมืองปึ้ง นี่ ตอนนี้โฆษณาจะนำส่งไปหาเฉพาะคนที่อยู่พื้นที่ที่ไหนลูก
ปัตตานี
ปัตตานีเท่านั้นห่างจากหมุดไปเนี่ยสโคปรัศมีออกไปกี่กิโลเมตรคะ
40 กิโลเมตร
40 กิโลเมตร อันนี้เป็นการยิงโฆษณาไปหาเฉพาะคนพื้นที่นั้น คนพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้เท่านั้นที่จะเห็นโฆษณาของเรานะคะ คนนอกพื้นที่จะเห็นไหมคะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นโฆษณาของเรา ฉะนั้นนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับสินค้าที่มีหน้าร้าน เปิดผับ เปิดบาร์ ตลาดนัด โรงเกลือ อู่ประกัน เปิดร้านอาหาร เปิดร้านเสริมสวย เปิดร้านซักรีด เปิดอะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะให้คนพื้นที่เห็นนะ เราจะโด่งดังในย่านนั้น แล้วคนก็จะเข้ามาใช้บริการที่ร้านของเราได้สะดวก แต่ถ้าเรามีหน้าร้านอยู่ปัตตานีแล้วยิงโฆษณาทั่วประเทศ คนที่อยู่เชียงใหม่เขาจะมาได้ไหมลูก
ไม่ได้
เขาไม่มา ฉะนั้นอันนี้คือการนำส่งไปหาคนที่อยู่ในพื้นที่นั้น สามารถยืดย่อขยายได้ ตอนนี้ 40 กิโล ถ้าหนูมองว่ามันไกลเกินไป หนูก็หดลงมา ตอนนี้เหลืออยู่แค่กี่กิโลคะ
21กิโล
21 กิโล หรือครูขามันน้อยเกินไปค่ะ ฟาดไป 80 กิโล โอ้โห เยอะมาก หรือครูขา แล้วสมมุติว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมันตกไปทะเล เขาเห็นแต่เขามาไม่ได้หรอก เขาออกประมงอยู่หนูทำแบบนี้ได้เลย ปักหมุดจิ้มตรงนี้ จิ้มปึ้ง เอาบริเวณนี้นะคะ มันก็จะขยายสโคปให้กับบริเวณนี้ ฉะนั้นหมุดปัตตานีเนี่ยที่มันตกทะเลปิดออกไป แล้วตรงนี้ค่ะที่อยู่ในพื้นที่บนบกตรงนี้นะ เราก็แค่ยืด ยืดออกไปนะคะ คนที่เห็นโฆษณาก็จะอยู่ในพื้นที่นี้นะ
80 กิโลเมตร
เห็นไหมคะ 80 กิโลเมตร เห็นไหมมันตกไปทะเลแค่นิดเดียว หรือครูหนูอยากให้มันแม่นยำมากกว่านั้น อ่ะ ได้เลยใส่หมายเลขไปรษณีย์ลงไป ใส่เลยค่ะ โอเค เมื่อพิมพ์หมายเลขไปรษณีย์เสร็จแล้วดูด้วยนะ เป็นฝรั่งเศส บราซิล หรือประเทศไทย
ยังปัตตานี
โอเค จิ้มเข้าไปที่ประเทศไทย เขาก็จะปักลงไปเห็นไหมเขตพื้นที่ตรงนี้นะคะ อ่ะ สมมุติว่าเราจะยิงแบบนี้ก็ได้หรือเอาเฉพาะหมายเลขไปรษณีย์ก็ได้ ถ้าเฉพาะหมายเลขไปรษณีย์ เขตพื้นที่นี้นะคะ ก็จะเห็นโฆษณาของเรา อันนี้เหมาะสำหรับการหาเสียงเลือกตั้งค่ะ เพราะคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะคะ อยู่ตามหมายเลขไปรษณีย์เนี่ย ก็คือคนที่มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งได้นะคะ เราสามารถใช้แบบนี้ก็ได้ มันจะมีความแม่นยำสูง เห็นไหม มันจะเข้าไปทุกซอกทุกมุมที่อยู่ในจังหวัดปัตตานี โอเคไหมลูก
โอเคค่ะ
นี่คือการปักหมุดเจาะจงลงพื้นที่นะคะ